สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาตามกันต่อเด้อครับผม
ค่ะ
ครับขอโชคขอลาภกับ พระธุดงค์บุญหลายสายป่าเนาะพี่น้องเนาะครับผมปู่บุญหลายของพี่น้อง
ค่ะ
FC นะครับผม งวดนี้ปู่กะมาให้แนวทางนะเด้อครับผม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะเป็นตัวใดจังไหนเดี๋ยวไปรับชมกันกับปู่บุญหลายเด้อครับผมงวดวันที่1ธันวาคม65ครับผม ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลข ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผม ไปขอโชว์ขอลาภกับปู่บุญหลายกันเลยครับ ปู่ครับ
ครับผม
ลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่บุญหลายครับผม
เจริญพร
ปู่กราบนมัสการค่ะ
ครับปู่
เจริญพรน้ำเชีย
ค่ะ เสียงคือเป็นนั่น บ่อยู่ดีสำบายบ่ค่ะปู่
มาอยู่ในป่าปริวาส
โอ
โอ้ปาปริบาต
้ เสียงเป็นอ่อนๆ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นพระเพิ่นช่วงมันพักผ่อนเลยก็บ่เว้าแฮง
โอ้แม่นอยู่ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิต่างก็รำคาญให้เขาเจ้า
โอ้
ครับผม
ค่ะ
ก็เลยเว้าค่อยๆเอา
เว้าค่อยๆ ค่ะ โอ้งวดว่าหันหลุดเนาะปู่เนาะ
ไว้โทรไปกันรับมันก็เข้าแล้วเนาะ
ครับผม
ว่าโทรไปบ่ได้รับสายเด้
โอ้ ปู่โทรมาตอนนั้นน่ะ เจ้าว่าปู่โทรมาอั่นแหม
อืม
นั่นล่ะมัน389
389
อืม
มันไม่ได้รับสายแต่บอกบ่นอหรือว่า
ครับ
โอ้ยลืม
โอ้เสียดายปู่ สิแม่น เฮ็ดเวียกหลายบ่
แม่นแล่นนำคลิปอั่นแม่บัดนี้
ครับผม
สิโทรคืนแต่ว่าลืมบัดนี้ โอ้ ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ปู่กับพี่น้อง FC ค่ะ
ครับ โค้งสุดท้าย
มันเข้าอยู่ ช่วง จนรอมื้อสิออกแหม
อื
ครับ
เขามาให้
ม
อีก เขามาให้640
โอ้เพิ่นให้สามตัว
งวดบางนึงหั่นเด้
ครับ
มันถือทั้งบนทั้งล่างนี่น่ะ
โอ้นี่ต้องตามโค้งสุดท้ายพร้อม
มื้อเลขออกพู้นแหล้ว
มื้อเลขออก ตั้งแต่ลูกก็ไปเฮ็ดงาน
ช่วงมื้อนั้นก็มันโทรไปรับสายนี่ถือทั้งบนทั้งล่างอย่างนั้นไหม
โอ้
ครับ โอ้ขอโทษหลายๆครับ
หลวงตาอยู่วัด มันก็เลย <coughs> ได้อยู่ตัว
ครับ
ถือ ได้อยู่ดอกได้ทีละหมื่นนี่แหละ
ค่ะ
แต่งวดนี้ก็ ฉันล้างไว้ก่อน
ค่ะปู่
ครับผม ล่าง
ล้าง38ตัวเก่านี่แหละ
โอ้ 38ครับผม
อืม
บน บนให้เป็น3ตัวรถเด้
ครับผม สามตัว
907
9
907
907
กับ492
492
ให้เท่านี้แหละเงินนี่
ครับ
แล้วกงจุดไทยน้ำโทรไปรับเนี่ย
โอ้ค่ะปู่
<laughs>
เออถูกด่าแล้วบัด
<laughs>
<laughs>
บ่มันเป็นจังไดบ่ว่านี่
ต้องรับแล้วบัดนี้
เลขมัน
ครับ
เข้านะ
ค่ะปู่โอ้
มันสิเป็นจังได๋ดอกมันขึ้นมาฟังทั้งปีมันสิต่างกันอยู่มันบ่คืออยู่เขตหนองคายกับสกล
ย บ่มื้อนั้นปู่โทรมาบัดนี้เก้ามาเชียร์ว่าปู่บุญหลายโทรมาเด้บัดนี้เอ้าโทรคืนปู่แหมมิดจัดเลยปู่จักพากันมัน
ครับ
มื้อเหมือนเลขออกเนาะมันแล่นหน้าแล่นหลังพร้อม
แล่นหน้าแล่นหลัง
มันก็มันหลายสายหลาย
หลายสายคือว่าล่ะปู่เทิงเลขลาว
<laughs> เอางวดนี้907
ค่ะ
74 492ครับปู่
นี่แหละบนอันนี้
ครับ ล่าง
บ่เป็นหยังคือให้เลขแบบนี้มันมีแนวแปลกๆสงสัย
ครับ
อันตัวที่92มันสงสัยแต่ว่า07เนี่ยจังได๋มันก็เสียแล้วล่ะ
907
ที่จริงว่าที่ให้อีกตัวนึงหั่นล่ะแต่ว่าบ่ให้มันสิหลายโพด
ครับ
อืม
เป็นมือโค้งสุดท้ายก็ได้ปู่ที่ว่าเพิ่นมาย้ำหรือว่าจังใดนะครับผม
มันว่ารอดตัวนี้ว่ามันสิย้ำบ่มันสิเป็นหมายเลขเก่ามาเชียร์บ่
โอ้หมายเลข
หมายเลขเก่ามาเชียร์ครับผม
ค่ะ
หมายเลขสุดท้ายมันน่ะถ้ามันตัดศูนย์ออกมันสิเป็นหนึ่งอีหลีนั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่ามีความมั่นใจอยู่แต่ว่าให้ฟังโค้งสุดท้ายเนี่ยแม่น้ำมันแก้วตีโทรไปย้ำให้
ค่ะปู่
ครับปู่
เพราะว่าเที่ยงแล้วมันมาจังสีแม่เลขนะ
ครับ
เป็นมาเขียนน้องบัวมันเลยเป็นไปจังไดดอกผมบอกว่าเถอะแต่มาบอกจังมือสุดท้ายมันที่หาได้วะเลยว่ะ
อืม
แม่นอยู่ครับปู่แต่ว่าตอนนี้ล่างปู่ก็ให้เม็ดเดียว38เด้อครับผม
38ตัวเดียวนั่นแหละบ่ให้หลายดอก
ครับ
เพราะนี่
ค่ะ
เม็ดเดียวแต่ว่าบนนี้ยังเป็นสองหางแต่ว่าจังใดโค้งสุดท้ายครับผมมาตามต่อ
จังที่ตัดให้
ครับ
เพราะว่าหาไว้ตามนี่รอดได้รอด
สาม
หนาวบ่ค่ะปู่อยู่บ้านเรา
มันอยู่ตีนผู้เนี่ยมันขึ้นมันก็เย็นอยู่
ครับ
อืม
อยู่ภูเก่าพี่ไหม
โอ้ภูเก่า
ภูเก่าอยู่ไสฮึ
อยู่หนองบัว
หนองบัวลำพู
เอาปู่ภูเก่าอะที่อยู่ข้างเขื่อนทั้งเขื่อนมา
แม่นอยู่หน้าเขื่อนนี่แหละ
ครับเขื่อนอุบล
บ่อันเขื่อนอันพี่อีกเขื่อนหนึ่ง
เขื่อนอีก โอ้อีกเขื่อนหนึ่ง
ที่ว่ามาเฮ็ดเขื่อนใหม่ทั้งบ้านแม่พี่ไหม โนนสังเป็นไง
อ๋อโนนสังเนาะปู่เนาะ
เออบ้าน
อยู่อำเภอโนนสังแม่นๆ
บานเหย้าอ่ะ
ครับ
แต่บ้านบานเหย้านี่แหละ
อืม
เขาเอิ้นพัทยาสองติคนละฟัง
โอ้พัทยาสอง
ไปฟังทั้งคน
<laughs>
โอ้
โอ้เป็นตาไป
มีหอดพัทยาสองก็ยังว่าอยู่
อัดคลิปเนาะปู่ <laughs> ครับ
ย่ามเมื่อหยังนี่ไหม
อืมพัทยาสอง
คันมือใดมันล่มนี่ว่ามันหอบเอาเต็นหนีไปแล้ว
โอ้อากาศดีพร้อม
อากาศมันก็ดี
ครับ
ก็ ตั้ง FC เขาก็มาเที่ยให้หาไปรวดเด็ก
ค่ะปู่
ครับผม
เอกตามตัวนี่ มีบ่อยากมาตรงๆเลย
ครับ
บัดนี้คันมา มื้อออกเวลาใดบัดนี้น้ำเชียสิลงคักเลยปู่บัดนี้
ครับ
เออว่า
บ่พลาด
ต้องว่าไว้หั่นล่ะมาตั้นเดี๋ยวสิบ่ได้
ขอโทษเด้อค่ะเทิงปู่เทิงพี่น้อง FC เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ขอโทษขออภัยหลายๆครับผม
ค่ะมื้อเลขออกก็มีลาวพร้อมบัดนี้แล่นตำหน้าตำหลัง
ครับ
ตั้งกับมีคนโทรหาหลายสายจังมันก็เป็นคั่นล่ะมันก็สับสนแน่นล่ะ
ค่ะปู่
ครับ
เออเลขก็บ่ใกล้สิพอปานใด
ค่ะ
เพราะว่ามัน กูเที่ยเคยปล่อยใจเดียวยาวเลยหั่นนะ
อืมแม่
แม่นอยู่ครับปู่ <laughs> ส่วนมากปู่ก็สิสาวเดียวเลย
สาวเดียวล่ะแม่นโปะมาโลดนะ
ครับ ครับ
เจ้าผัดมาเป็นล่างๆผัดมาบอกไงนะ
ครับผม
ก็เลยบอกพาอยู่วัดเพิ่นซื้อ
อืม
บอกอีหลีโทรไปบอกทางช่องกันหน้าเลยว่าเป็นเขาเจ้าบ่รับสายก็เลยว่า
ครับ
ค่ะ
นั่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
เอาลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง1 ธันวาคมปู่กะเมตตามาให้แล้วครับผม ล่าง 38 บน 907 กับ 492 ครับผม ครับ ปู่ครับ
ครับ
ลูกหลานเก่ามาเชียร์กะจีรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ครับกราบขอบพระคุณปู่บุญหลายสายป่าเด้อครับผม
ค่ะ
งวดนี้เดี๋ยวโถงสุดท้ายถ้ามีจังใด กะ กิ่งกลางมาเด้อครับปู่ครับผม
<laughs> เพิ่นโทรอยู่แล้วติ
ครับผม
ครับ
ปู่ว่า
หาปู่
ค่ะ อยู่ดีมีแรงเด้อค่ะปู่
ครับ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
เจริญพร
โอ้ค่ะท่านผู้ชมเสียดายเนาะเพิ่นก็โทรมาอีหลีเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ เอาไหมเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆครับผม
ค่ะ
ครับ
เตือนแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมพี่น้อง
ครับ
ที่เพิ่นแฟนคลับของปู่โทรมาเตือนนำเชียร์แหน่ค่ะบางเที่ยก็ลืมเดะค่ะ
ครับ ตามปู่ให้แน่สิเนาะครับผม
ค่ะแต่ข้าวก็บ่ได้กิน <laughs> เพิ่นมามื้อเลขออกเนาะ
<laughs> ครับ
ค่ะ เพิ่นก็พี่น้องก็สิเข้าใจเฮาอยู่ดอก มันยากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พ่อปู่โทรมามื้อนั้นเนาะเจ้าว่าเนาะ
ครับผม
ว่าสิโทรกลับ ผู้หนึ่งโทรมาไปนำอีกอาดลาดอีกแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ไปน้ำอีกเลยครับผม เลยเวลาลงคลิปลงหยังไปอีกเนาะพี่น้องเนาะครับผม
<chuckles> อืม
เอาก็ลองเมืองงวดนี้เด้อครับพี่น้องครับผมสู่กันต่อครับผม
ค่ะ ค่ะ
กับปู่บุญหลายสายป่าสำหรับคลิปนี้เก่ามาแชร์ก็น้ำแชร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน ในงวดวันที่1ธันวาคม65สุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ